เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องสักกรินจวดเดอะซีรีส์นะครับผม มื้อนี้บักหลาก็สิพามาใส่เบ็ดเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ใส่เป็นจิ้งหรีดครับ เป็นเหยื่อครับผม เอา สิเป็นจั่งใดมื้อนี้ก็ติดตามบรรยากาศของบักหลาเบิ่งว่าสิได้หรือบ่ได้ สิหมานหรือบ่หมานก็ไปติดตามเบิ่งกันครับ
ตอนนี้ก็ได้การปักจิ้งหรีดแล้วครับพี่น้องเนาะ นี่นะครับ ปักจิ้งหรีดใส่เบ็ดนะครับ ใส่ตะขอนะครับ อันนี้ก็เป็นผมนะครับผม นี่นะครับ ได้ปักจิ้งหรีดแล้วครับผม การปักจิ้งหรีด การใส่เบ็ดในมื้อนี้ก็สิหมานหรือบ่หมานครับพี่น้อง ก็รอติดตามเบิ่งครับ มาเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ว่ากันไป เดี๋ยวปักเป็นลำที่สองที่สามแล้วครับพี่น้อง ผมก็บ่รู้คือกัน ผมก็ล้อมรัดตัดตอนมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะ ได้เบิ่งบรรยากาศสำหรับการใส่เบ็ดสำหรับมื้อนี้นะครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ บักหลาสิได้บ่ได้หรือบ่หมานก็ติดตามกันเบิ่งครับพี่น้อง ก็ใส่ไปใส่ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับผม เวลา 2 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ บักหลาก็พากันไปใส่เบ็ดเรื่อยนะครับผม ใส่ไปใส่มาอันเก่าก็เหี่ยเบิดครับพี่น้อง ก็เปลี่ยนเหยื่อแล้วครับพี่น้อง เอ้า เบิ่งกันไปครับพี่น้อง นี่นะครับผม อันเก่าก็เปลี่ยนเหยื่อไปแล้วครับ ก็เปลี่ยนเหยื่อไปแน่ ใส่อันใหม่ไปแน่นะครับพี่น้องเนาะ ก็ติดตามกันเบิ่งครับผม ก็มีแต่จั่งซี้แหละครับ วิถีอีสาน จั่งใดก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับผม นี่นะครับผม บั้งสุดท้ายก็ได้ปลาค่อตัวหนึ่งครับ โอ้